สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เราจะมาทำการทดลองกันนะคะ มีน้ำมัน มีทราย มีน้ำ มีขวด เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ ก่อนแรกเราใช้น้ำก่อนนะคะ เปิดขวดเลยค่ะ หอมด้วย โอเคค่ะ แล้วใส่น้ำใส่ทรายกันไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวทรายจะอยู่ตรงไหนค่ะ โอ้โอ เค แล้วก็ สักครู่นะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ รู้ไหม แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทรายน้ำมันอยู่ตรงไหนกันคะ ตอนนี้มันอยู่ข้างบนนะคะ
ข้างบนคืออะไรคะ
น้ำมัน ข้างล่างคือทรายนะคะ ทรายมันระเหยขึ้นมานะคะ
ทรายมันไม่ได้ระเหยลูกทรายมันหนักแล้วมันก็อยู่ข้างล่างไง
ใช่แล้วน้ำมันก็เกิดระเหยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ
มั่วแล้วค่ะ กลับด้านขวดแบบที่ครูเขาสอนนะลูก
น้ำมันไม่ได้ลงฝาขวดนะคะ ยังลอยอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลยค่ะ เราทดลองวันนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เราใช้ขวด น้ำมัน เดี๋ยวนะ ทรายแล้วก็น้ำนะคะ ทดลองง่ายมากเลยค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ บ๊ายบาย